ลูกทุ่งสาวคนดังตกงานช่วงโควิด กลับบ้านเกิดใช้ชีวิตสไตล์สาวไทบ้าน จากคนดังสู่เกษตรกรสาว เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังคงระบาดหนักต่อเนื่อง หลายคนได้รับผลกระทบ ไม่มีงาน ไม่เว้นแต่คนบันเทิงศิลปิน ดารา นักร้อง ต่างขาดรายได้กันเพียบ ทำให้หลายๆคนใช้เวลานี้พักผ่อน ตัดสินใจกลับบ้านเกิดไปอยู่กับครอบครัว เช่นเดียวกับนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงหวาน ข้าวทิพย์ ธิดาดิน ที่ล่าสุดได้กลับบ้านไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่สุดที่จังหวัดอำนาจเจริญ โดยทุกวันข้าวทิพย์จะอัปเดตเรื่องราวชีวิตตามสไตล์สาวไทยบ้าน กลายเป็นสาวเกษตรกรเต็มตัว ทั้งดำนา เข้าป่าเก็บพืชผักผลไม้ มาทำอาหารทานเอง ใช้ชีวิตติดดินเรียบง่าย ท่ามกลางธรรมชาติสุดๆ ไปเลยละจ้า